เป็นการตั้งค่าพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานโปรแกรม PowerPoint ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น แล้วก็เป็นการกำหนดตัวอักษรที่จะทำให้เราสามารถสร้างสไลด์ต่างๆ โดยใช้รูปแบบอักษรเนี่ยแบบเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วเวลาที่เราต้องการจะแก้ไข ไม่จำเป็นต้องไปทำการแก้ไขทีละสไลด์สไลด์สไลด์นะครับ เราก็ สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าพื้นฐานให้กับโปรแกรม PowerPoint สิ่งที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานโปรแกรม PowerPoint ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการใช้งานที่สะดวกขึ้น พูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายคนก็คงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำยังไงที่เราจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ในครั้งเดียวให้ทุกสไลด์สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้หมด มีอะไรบ้างที่เราจะต้องไปตั้งค่ากันมาลองดูนะครับ ตอนนี้ผมพาเข้ามาอยู่ในโปรแกรม PowerPoint เมื่อเวลาที่เราเปิด Blank Presentation หรืองานนำเสนอตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็จะเจอกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งเนาะ ไอ้เจ้ากระดาษแผ่นนี้ครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแนวนอนแบบนี้เสมอไปนะ มันเป็นแนวตั้งก็ได้ เพราะตอนนี้มีหลายๆคนครับ พยายามสร้างงาน พยายามออกแบบ แล้วก็ถ่ายทอดความคิดในเรื่องนั้นๆ ลงไปอยู่บนกระดาษแผ่นเดียว ที่เราเรียกว่าอินโฟกราฟิก ซึ่งมันสามารถที่จะมีทั้งแบบแนวนอนแล้วก็แบบแนวตั้ง ใครที่อยากจะออกแบบงานเหล่านั้นให้เป็นแนวตั้งไปที่นี่เลยครับ ก็จะไปที่เมนูดีไซน์นะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวามือครับ ไปที่ Slide size ตัวนี้นะครับ คลิก Custom Slide size หลังจากนั้นเราจะเจอ Windows ตัวนี้ปรากฏขึ้นมา ไอ้เจ้า Windows ตัวนี้ครับ มันจะให้เรากำหนด Size ของสไลด์ของเรานะครับ เราก็คลิกลงมาเพื่อที่จะเลือกว่าจะเอาไปทำงานอะไร ตรงนี้สามารถเลือกได้ทั้ง A3 A4 B4 B5 เห็นไหมฮะ มีเยอะแยะมากมายเลย ให้เราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีงานที่มีขนาดไม่ตรงกับสิ่งที่เขากำหนด ให้เรามาเลือกตัว Custom ตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้จะทำให้เราสามารถบอกความกว้าง บอกความยาวของงานของเราเนี่ยได้ตามที่เรากำหนดขึ้นมาเอง
Okay.
ตอนนี้ผมขออนุญาตกำหนดเป็น A4 ให้ดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้สไลด์ของเราเนี่ยออกมาในรูปแบบของแนวตั้งนะครับ เราก็มาที่ orientation ตัวนี้นะครับ ในส่วนของสไลด์ให้เลือกไปที่ portrait ครับ ถ้าเกิดใครยังสงสัย เอ๊ะ เราจะเลือก portrait ดีหรือเลือก landscape ดี ให้เราสังเกตที่รูปตัวนี้ก็ได้ครับ เจ้ารูปตัวนี้จะเป็นตัวบอกเราเลยว่าแนวตั้งแนวนอนนี่เห็นไหมฮะ มันก็ง่ายๆเนาะ หลังจากที่เรากำหนดสไลด์เสร็จในเรื่องของ Note Handout มันก็จะกำหนดได้ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยให้เราคลิกที่โอเค ระบบจะถามเรามาอีกนิดนึงครับว่าเราต้องการจะให้ขนาดของกระดาษที่เราเลือกเนี่ยเป็นแบบ Maximize ก็คือเต็มพื้นที่เลย หรือจะเอาแค่ Ensure Fit เอาแค่พอดีไม่สามารถที่จะทำเกินจากนี้ไปได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเลือกเป็น Maximize เลยนะครับ แค่นี้เองเราก็จะสามารถกำหนดรูปแบบของสไลด์ของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปสร้างงานต่างๆได้ตามความต้องการนะครับ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งครับที่ผมบอกว่าจำเป็นที่จะต้องกำหนดค่าขึ้นมาเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้น นี่นะครับเราจะเห็นว่ามันมีเส้นจุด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 เป็นจุดไข่ปลา นี่เป็นแนวนำสายตาให้กับเรา หรือเป็น Guide ให้กับเรานะครับ ใครที่เห็นว่าตรงนี้มันน่าใช้เนาะไปเอามาได้จากตรงนี้นะครับ ไปที่เมนูวิวนะครับ ในส่วนของกลุ่มเครื่องมือโชว์ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Guide ให้ไปติ๊กถูกที่คำว่า Guide นะครับ ถ้าเกิดเราเอาเครื่องหมายถูกออกเส้นมันก็จะหายไป ถ้าเกิดอยากจะให้มันมาก็คลิกไป1ครั้ง เส้นก็จะมา และไอ้เจ้า Guide ตัวนี้ครับ มันสามารถเลื่อนได้ด้วยนะ เช่น ถ้าเราอยากจะเอาวัตถุมาวางไว้บริเวณนี้ เราก็เอาเส้นนำสายตาเนี่ยมาวางให้เป็นแนว มันก็จะทำให้เราจัดวางวัตถุได้ง่ายดายมากขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมอยากจะมาบอกว่าเราควรจะตั้งค่าตรงนี้ให้เป็นด้วยนะครับ ยังไม่จบนะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญด้วย นั่นก็คือเรื่องของรูปแบบอักษรที่จะใช้ในงานนำเสนอชิ้นนี้นะครับ ซึ่งผมเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนนะ โดยปกติเวลาที่เราเปิด PowerPoint ขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะทำงาน เรามักจะพิมพ์งานลงไปเลยใช่ไหม ซึ่งจริงๆตรงนี้บอกว่าไม่ถูกนะ เพราะอะไรมาดูกันนะครับ ผมลองพิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับ เป็นชื่อผมเนาะ แล้วก็ขอทำให้ดูในลักษณะที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ สังเกตอีกนิดนึงครับ เวลาที่เราพิมพ์ฟอนต์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเข้าไป โดยที่เราไม่ได้ตั้งค่าอะไรเบื้องต้นเลยเนี่ย ฟอนต์ไทยกับฟอนต์อังกฤษจะไม่เหมือนกัน แล้วมันจะทำให้งานของเราเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ทีนี้วิธีการครับ เราก็จะไปที่เมนูดีไซน์นะครับ ไปที่กลุ่มเครื่องมือ Variant ตัวนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้ให้เราเลือกลูกศรลงตัวนี้นะครับ คลิกลงมา1ครั้งจะเจอคำว่าฟอนต์ไอ้เจ้าคำว่าฟอนต์ตัวนี้ครับ เราสามารถกำหนดเอาไว้ได้เยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมฮะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะ สำหรับใครที่มีฟอนต์ในดวงใจอยากใช้ฟอนต์อื่นๆที่นอกเหนือจากเครื่อง สามารถย้อนกลับไปดูคลิปข้างบนนี้ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ลองไปคลิกดูนะ ว่ามีวิธีการที่จะเอาฟอนต์จากในเว็บไซต์ มาติดตั้งลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยได้ยังไง ผมมีคลิปอธิบายอยู่ข้างบนนี้แล้วนะครับ คลิกไปดูได้เลย กลับมาที่ งานของเราเนาะ เวลาที่เราจะมากำหนดฟอนต์ลงไปอะครับ ให้เราไปที่ Customize Font ตัวนี้นะครับ คลิกขึ้น1ครั้งมันจะปรากฏ Windows ตัวนี้ขึ้นมา ไอ้เจ้า Windows ตัวนี้ครับ มันจะแบ่งฟอนต์ออกเป็น2ส่วน เป็นส่วนของ Latin Text ไอ้เจ้า Latin Text คือภาษาอังกฤษ ส่วน Complex Script ตัวนี้ก็คือภาษาไทยนั่นเอง วิธีการง่ายๆเลยครับ เราเคยดาวน์โหลดฟอนต์อะไรมาจำชื่อมันให้ได้นิดนึง เมื่อคลิปที่แล้วผมไปดาวน์โหลดฟอนต์ที่ชื่อว่า PK นครสวรรค์ ผมพิมพ์อักษรแค่ P กับ K มันก็จะขึ้นชื่อมาให้เลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ขี้เกียจพิมพ์อีกแล้วเนาะ เราก็ Copy ได้เลยครับ กด Ctrl C แล้วก็เอาไปวางไว้กด Ctrl V เนี่ยครับทำทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย รวมถึงเอามาตั้งชื่อเป็นชื่อ name ของ Font Style ตัวนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เรากลับมาใช้ในคราวหน้าเราก็จะได้เลือกชื่อฟอนต์ได้ถูกต้อง
Okay.
เสร็จเรียบร้อยให้เรากด Save นะครับ เห็นไหมครับ ตัวอักษรของผมจะเปลี่ยนให้ทันที แล้วมันก็จะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยด้วยซ้ำไม่เท่านั้น นี่ ในส่วนของใครที่มีฟอนต์เยอะแยะมากมาย แล้วผมบอกว่าการใช้รูปแบบฟอนต์แบบนี้ จะทำให้การเปลี่ยนฟอนต์ในสไลด์ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเรามีฟอนต์อื่นๆนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนได้เลยเห็นไหมพอผมเลือกตัวไหน มันก็จะเปลี่ยนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษให้ผมเลย แล้วจะเป็นแบบนี้ทุกๆสไลด์ที่เราใช้รูปแบบการตั้งค่าฟอนต์แบบนี้ แต่ก็ยังมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราไป Copy ข้อมูลมา แล้วข้อมูลมันไม่เป็นไปตามรูปแบบฟอนต์ที่เราใช้ แล้วเราก็ต้องมาปรับฟอนต์ใช่ไหมครับ วิธีการปรับฟอนต์ให้เลือกเฉพาะ Theme Font 4 บรรทัดที่อยู่ด้านบนนี้เท่านั้นนะ ย้ำนะครับ ต้องใช้ฟอนต์ที่อยู่บน Theme Font 4 บรรทัดนี้เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะยังคงการใช้ฟอนต์ดีไซน์ของเครื่องที่เรากำหนดเอาไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดไปเลือกตัวอื่น ยากต่อการแก้ไขคราวต่อไปแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของการแก้ไขครับ เวลาที่เราเอาฟอนต์มาใช้ แล้วเราอยากจะเลิกใช้ฟอนต์ทำยังไง ให้เราไปที่เมนูดีไซน์ ไปที่กลุ่มเครื่องมือ Variant เลือกลูกศรลงนะครับ ไปที่ฟอนต์ ตรงนี้ครับ เวลาที่เราอยากจะเลิกใช้ฟอนต์ใดๆนะครับ นี่ ผมลองเลือก Apple Thin ตัวนี้นะครับ ถ้าผมบอกว่าผมอยากจะเลิกใช้ฟอนต์นี้นะครับ ผมก็จะทำการคลิก แล้วก็กด delete ได้เลยนะครับ พอคลิก delete เขาก็จะถามครับว่าต้องการที่จะ delete Theme Font นี้ใช่ไหม ก็ตอบ yes นะครับ เท่านี้ฟอนต์ก็จะถูกเอาออกไปจาก PowerPoint ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดบางคนนะครับ ทำตามผมแล้วทำผิดทำพลาดทำไม่ครบขั้นตอน อยากจะเข้าไปแก้ไขก็ง่ายๆอีกเช่นเดียวกันครับ ไปที่ฟอนต์ที่ต้องการแก้ไขนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก Edit มันจะย้อนกลับเข้ามาที่หน้า Edit Theme Font ตัวนี้ แล้วเราก็ไปปรับ ฟอนต์ให้ถูกต้องเท่านั้นเอง เสร็จเรียบร้อยเราก็กด Save ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มาแนะนำการตั้งค่าพื้นฐานก่อนที่เราจะใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ มีอะไรบ้างจำได้ไหมมีในเรื่องของการกำหนด Slide size ใช่ไหมครับ มีการนำเส้น Guide ขึ้นมานำสายตาเพื่อให้เราจัดวัตถุต่างๆที่อยู่ใน PowerPoint ได้ง่ายขึ้น และตัวที่ 3 ครับ เป็นในเรื่องของการตั้งค่า Theme Font หรือการกำหนดรูปแบบอักษรที่เราจะใช้อยู่ในงาน PowerPoint ไฟล์นั้นๆ ถ้าเราพอมีเวลาว่างหลังจากดูคลิปนี้นะครับ ลองไปฝึกลองไปทำได้ไหม แต่ถ้าเกิดใครทำแล้วไม่ได้ มีคำถามอะไร ทักมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วไปลองฝึกทำตาม ไปเลือกฟอนต์ไหนมาใช้ ลองพิมพ์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้ครับ จะได้เป็นแนวทางให้กับชุนชวนคลิกไปดาวน์โหลดฟอนต์นั้นมาใช้บ้าง เราก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ก็สุดท้ายครับ อยากจะบอกว่าช่วยกดติดตาม ช่วยกดไลค์ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปยังช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานช่วยกัน ให้แต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคมีวิธี แล้วก็รู้จากการใช้คอมพิวเตอร์ได้มากขึ้น เขาและเราจะทำงานสนุกขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย